พี่บอยอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์นะคะ เอารถมาเปลี่ยนยางเธอ แล้วพี่บอยเลือกที่นี่ไทยพลัสสาขาราชพฤกษ์นะคะ ถามว่าทำไมต้องที่นี่ เพราะว่าหนึ่งเปิดมา ยี่สิบ ปีประสบการณ์แน่นมาก แล้วพี่บอยทำการบ้านมาเนาะ ครอบครัวญาติก็มาเปลี่ยนที่นี่หลายคันเลย และที่สำคัญก็คือบริการดีมาก ถามว่าทำไมบริการดี เพราะว่าไทยพลัสเนี่ยเขาจะมีมาตรฐานในเครือที่เขาดูแลอยู่ใช่ไหมแน่นอนราคามิตรภาพเป็นธรรม มีทางเลือกกับลูกค้า มี service ที่ได้มาตรฐาน พนักงานใส่ใจแล้วก็มืออาชีพเป็นช่างฝีมือ แล้วก็มีเทคโนโลยีในการที่จะตรวจสอบเรื่องของคุณภาพ และสุดท้ายเราอยากจะให้ทุกคนดูก็คือ เขามี service หลังการบริการหลังการขายพี่บอยวันนี้ เข้ามาใช้บริการแล้วก็เจอคนนี้ ก่อนหน้านี้โทรศัพท์มาถามเขา
สวัสดีค่ะ
มาจองยางแล้วก็มาถามบริการ
ค่ะ
เพื่อมาสนใจเรื่องประกันชื่ออะไรนะที่ที่เราจะจะเปลี่ยนยางแล้วจะเคลมยางได้เปลี่ยนยางได้ในอนาคต
ไอแคร์อัลต้าพัทค่ะ
iCare Ultra Plus นี่คือจ่ายเงินเพิ่มอีก
สี่ร้อยห้าสิบบาทคุ้มครองสองปีหนึ่ง
สี่ร้อยห้าสิบ บาทเองเหรอสี่เส้นนะนะ
ตก จ้า
คุ้มครองสองปี
ตกวันละไม่ถึงบาทนะคะพี่หนึ่งปีแรกหมื่นสองพันโลแรก
ค่ะ
เปลี่ยนฟรีเลยบาทบวมแตกตามสามารถเคลมเส้นใหม่ได้ฟรี
ค่ะ
ปีที่สอง
คือบัตรเบอร์แล้วเปลี่ยนเลย
ใช่ ปีที่สองลดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
รถยกรถสไลด์ให้ปีละสองครั้ง ครั้งละร้อยกิโลทั่วไทยทุกกรณีที่รถเสียไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับยางนะพี่ รถพี่เป็นอะไรยกไม่ได้ วิ่งไม่ได้ พี่สามารถเรียกยกสไลด์จากมิชลินได้เลย
ในบริการของไทยพลัสแปลว่าเราใช้บริการเปลี่ยนยางที่ไทยพลัสเนี่ยเรามี
ได้
service รถยก ซึ่งอย่างที่บอกว่าไม่จำเป็นจะต้องยางแตกนะ
ถูก
อุบัติเหตุสามารถมีรถยกได้ปีละสองครั้ง
ได้หมด เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนพี่เรียกของหนูได้เลย
โอ้โหดีจังเลยนะคะ
มีมีลูกค้าเรียกใช้บริการ
ดีจังเลย แล้วสมมติยางแตก
ได้มีมีบริการไปเปลี่ยนยางอะไหล่ให้
ก็ได้เหมือนกัน ให้ฉันรอตรงไหน
ห้องลูกค้ามีค่ะด้านในเลยรถลูกค้าแพงเราก็ต้องคุมครอบให้เรียบร้อย
มีเหรอ คือยางที่พี่บอยสั่งอ่ะเธอ มันเป็นยางรุ่นพิเศษ มันเป็นสำหรับรถสปอร์ต เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้มีขายทั่วไป ต้องสั่งเข้ามาเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหม
นำเข้าค่ะ
นำเข้าเขาเรียกว่านำเข้าเหรอ
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
อ่าอุ้ยโธ
มีโต๊ะนวดด้วยค่ะ ไม่ต้องหยอดเหรียญนั่งได้เลยค่ะพี่
จริงเหรอ
ค่ะ
จะให้ฉันหยอดเหรียญไม่ได้นะ
เอาไว้บริการลูกค้าค่ะ
นี่เหรอ พี่บอยก็คืออย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ นั่งได้เลย
ระหว่างรอพี่บอยอยากจะสมัคร
ได้ค่ะ add ไลน์
สแกน อ่า นี่ไง อ๋อ นี่ไง ไทยพลัส พี่บอยก็จะ add เข้าไปเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วไงต่อจ๊ะ
แล้วก็เดี๋ยวใส่ข้อมูลลูกค้าทะเบียนรถจังหวัดรถแล้วก็เบอร์โทร
เอ่อ
แล้วมันก็จะลิงก์กับทางไทยพัฒน์เลยค่ะ
อ๋อ มันเป็นระบบหลังบ้าน โอ้รถเนาะ ทันสมัยเวอร์เธอ ยืนยันการใช้งาน อีลงทะเบียนเสร็จแล้วเหรอกรอกข้อมูลแค่เนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ว้าย เป็นสมาชิก iCare ก็คือเติมลมไนโตรเจนฟรี
เวลาไปใช้ต่างสาขากดใช้สิทธิ์เดือนละครั้งค่ะ
ได้เดือนละครั้งอ๋อไปตรงไหนก็ได้พุ่งเข้าไปได้เลย
ใช่ใช่
เฮ้ย ดีนะ
ขึ้นอยู่ในไลน์
ในนี้ในนี้เนี่ยเธอเขาก็จะมีบริเนี่ยมีข้อมูลให้หมดเลยว่าเวลาฉุกเฉินบริการฉุกเฉินเราก็สามารถลิงก์ตรงนี้ได้เลยขอความคุ้มครองได้เลย
เรียก มี call center ติดต่อเรา มีเบอร์ให้เสร็จ
อ๋อบออ๋อสมมุติว่าขับไปแล้วยางมันฉีกในระยะเวลาหนึ่งปีก็คือเปลี่ยนเส้นใหม่ให้
ไม่เกิน หมื่นสองพัน โลแรกพี่เข้ามา พี่สามารถเปลี่ยนเส้นใหม่ได้เลย นี่แหละที่หนูแนะนำให้พี่ซื้อ
หรอ เธอหลอกฉันมาให้มันนวดเนี่ยฉันก็ไม่เห็นรถฉันใช่ไหมเห็นไหมเห็นรถไหม
เห็นค่ะ สามารถมองได้เลย
อ๋อเออว่ะเห็นรถก็คือเราไม่ต้องห่วงจริงๆแม่บอยไม่ห่วงอยู่แล้วว่าเพราะว่าพนักงานน่ารักทุกคนดูแลรถเราอย่างดี
มีกล้องกล้องหนูมีรอบร้านเลย
อ๋อ
ติดกล้องไว้เวลาเกิดมีอะไรย้อนดูกล้องได้
ไม่ห่วงหรอกตามมาตรฐานไทยพลัสเขาอยู่แล้ว อ่าออกจากห้องพักผ่อนนะคะทานกาแฟ นวดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยค่ะก็เดี๋ยวจะไปรับรถนะคะนี่คือบริการที่พี่บอยมั่นใจแล้วก็ประทับใจมากนะคะเพราะว่าเพราะอะไรทัดใจทุกครั้งที่ไทยพลัสนะคะนี่คือสโลแกนของเขาแล้วก็ทำถึงจริงๆค่ะ อย่างที่พี่บอยบอกนะคะเราเลือกศูนย์บริการที่มีคุณภาพวันนี้พี่บอยมาที่ไทยพลัสสาขาราชพฤกษ์วันนี้พี่บอยมาได้รับบริการมาซื้อประกันยางการดูแลได้อย่างดีวันนี้ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณ ไทยพลัสนะคะศูนย์เปลี่ยนยางที่มีอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะเราจะเห็นโลโก้ป้ายสีเขียวๆอันนี้อยากให้ทุกคนไว้ใจมั่นใจแล้วก็ทุกที่ที่ไทยพลัสไปเปิดเนี่ยต้องมีผู้เชี่ยวชาญมีเจ้าหน้าที่ที่มีประสบการณ์สูงในการที่เราจะให้คำแนะนำแล้วก็เปลี่ยนยางและที่สำคัญที่สุดอยากจะเล่าก็คือราคามันดีงามมากนะคะมาที่นี่ได้เลยไทยพลัสราคาดีเพราะว่าเขาบริการด้วยหัวใจนะคะประทับใจมากเพราะว่าดูแลดีนะคะไม่ใช่ดีเฉพาะพี่บอยนะทุกคนที่เข้ามารถหลายๆคันวันนี้ศูนย์นี้ที่ไทยพลัสราชพฤกษ์เนี่ยเข้ามาตลอดเวลา ถ้าไม่ดีจริงไม่บอกต่อและพี่บอยมาตรงนี้เพราะมีการบอกต่อว่ามันดีจริงมานะคะไทยพลัสราชพฤกษ์ค่ะ